สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ นี่คือยอดของมัลเบอรี่นะคะ ที่เพิ่งแตกยอดใหม่ จิ๊ดชำแก้วเอาไว้นะคะชำไว้ประมาณได้1เดือนแล้วค่ะ แล้วก็กำลัง ติดดอกออกผลนะคะ <laughs> ติดดอกออกผลกันตั้งแต่ในแก้วเลยทีเดียว จิ๊ดชำแก้วแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าติดเร็วค่ะ ติดเร็วกว่าที่เอาไปชำลงดินอีกนะคะ เดี๋ยวจิ๊ดจะให้ดูตรงที่ชำลงดินนะคะ แต่ตอนนี้ให้ดูรากของเขาก่อนนะคะ นี่รากของเขาเยอะเลยนะคะท่านผู้ชมนี่กองอยู่ข้างล่างนะคะ นี่รากของเขาเยอะดีค่ะ แล้วก็ติดยอดแล้วก็ติดดอกออกผล แตกยอดใหม่นะคะ สำหรับวิธีการชำของจีนนะคะก็คือ ตัดกิ่งของมัลเบอรี่นะคะ หลายๆกิ่งเอาไว้ แล้วก็เอามามัดใส่กันค่ะ จิ๊ดก็จะใช้ตอกมัดกล้านะคะ หรือว่าอะไรก็ได้นะมัดเขารวมกัน แล้วก็ทำให้ปลายเขาเท่าๆกัน แล้วก็ตัดปลายเขาให้แหลมนิดนึงนะคะ ส่วนดินที่ใช้ชำก็ไม่ใช่ดินดีอะไรเลย เป็นดินทรายนะคะ ที่แบบทรายล้วนจริงๆเลยอะ่ะ และทีนี้ จิ๊ดจะบอกว่าจิ๊ดเคยใช้ทรายก่อสร้างล้วนๆเลยนะคะชำอันนั้นติดเร็วเหมือนกันค่ะ แล้วก็รากเยอะด้วยนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ เขาก็ติดดีเนาะทุกคน ถ้าเป็นทรายนะคะ จิ๊ดลองแล้วอ่ะกับทราย กับระหว่างดินทรายกับระหว่างดินอื่นนะคะ รู้สึกว่าดินทรายเนี่ยเขาติดเร็วดีค่ะทุกคน นี่นะคะคือกิ่งที่ชำในกระถางที่ไม่ใช่ดินทรายก็คือ1กิ่ง2กิ่ง3กิ่งนะคะ อันนี้กำลังจะแตกยอดมาแล้วโผล่มานิดนึง แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งนะคะ กิ่งนี้นะ ที่เลือกกิ่งที่สวยอะ่ะ ก็คือกิ่งที่พร้อมจะขยายพันธุ์ได้ดีก็คือกิ่งที่ ไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปก็คืออยู่ระดับกลางๆก็คือมีเขียวปนน้ำตาลแบบนี้นะคะ คือกิ่งที่พอดีนะสองกิ่งนี้นะคะ ส่วนกิ่งนี้ก็ค่อนข้างแก่นะเลือกกิ่งที่พอดีแล้วเนี่ยมาปักลงในดินนะคะ ดินก็คือเป็นดินร่วนธรรมดานะคะ ผสมทรายด้วยแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ มีแต่ทรายเยอะเหมือนอันในแก้วนะคะ แล้วก็อันในแก้วก็คือมัดรวมกันแล้วก็ ชำไว้แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการของจีนะคะชำแก้วมัดรวมกันชำแก้วชำทรายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีทรายก่อสร้างเนี่ยยิ่งดีเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำดูทรายก่อสร้างแนะนำว่าถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยดีแบบติดรากตรึมแล้วก็เร็วโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากเลยเนี่ยก็จะไม่เน่าด้วยก็คือ ทรายนะคะ เราเอามาล้างก่อน เราเอามาล้างสัก 3-4 รอบเลยนะคะ จิ๊ดเคยแล้วนะคะ จิ๊ดล้างไป 4-5 รอบนี่แหละค่ะ แล้วก็มาชำปรากฏว่าติดเร็วแล้วก็รากเยอะค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะคะ ทุกคน ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ